แปด ความถูกต้องทางการเมือง ปีศาจกำกับความคิด ประเทศคอมมิวนิสต์มีมาตรการควบคุมคำพูดและความคิดอย่างเข้มงวด อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มีคำพูดและความคิดแบบหนึ่งปรากฏขึ้นในชาติตะวันตก ตำรวจความคิดใช้ความถูกต้องทางการเมืองเพื่ออาละวาดในสื่อ สังคมและระบบการศึกษา โดยใช้สโลแกนและวิธีวิพากษ์หมู่หยุดยั้งคำพูดและความคิด แม้ว่าหลายคนจะสัมผัสได้ถึงอำนาจปีศาจร้ายที่ควบคุมอยู่ แต่ก็ยังมิอาจเข้าใจถึงจุดตั้งต้นแห่งมโนคติของมัน วลีต่างๆ เช่น ความถูกต้องทางการเมือง อีกทั้งความก้าวหน้าและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ต่างถูกใช้มาอย่างยาวนานโดยพรรคคอมมิวนิสต์ ความหมายชั้นผิวคือเพื่อเลี่ยงคำพูดที่เป็นการเลือกปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อย สตรี ผู้พิการ และกลุ่มอื่นๆ ตัวอย่างเช่น คนผิวดำให้เรียกว่าชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกา ชาวอเมริกันอินเดียนให้เรียกว่าชนพื้นเมืองอเมริกัน ผู้อพยพอย่างผิดกฎหมายให้เรียกว่าคนงานที่ไม่มีเอกสารเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความถูกต้องทางการเมือง คือการจำแนกบุคคลออกเป็นกลุ่มๆ ตามสถานะของผู้เคราะห์ร้าย เช่นนั้น ผู้ถูกกดขี่มากที่สุดจึงควรได้รับการเคารพและปฏิบัติอย่างสุภาพที่สุด การตัดสินนี้มาจากอัตลักษณ์ใดอัตลักษณ์หนึ่งเพียงอย่างเดียว โดยมิได้คำนึงถึงพฤติกรรมหรือความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคล ถือเป็นรากเหง้าของสิ่งที่เรียกว่าการเมืองอัตลักษณ์ แนวคิดทำนองนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในสหรัฐและประเทศตะวันตกอื่นๆ ด้วยตรรกะดังว่านั้น กลุ่มเลสเบี้ยนผิวดำซึ่งถูกกดขี่ทั้งจากเชื้อชาติ เพศ และรสนิยมทางเพศ จัดอยู่ในลำดับต้นๆของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ ในทางกลับกันอีกสุดขั้วหนึ่ง ชายผิวขาวที่ชอบเพศตรงข้าม ถูกจัดให้มีอภิสิทธิ์สูงสุด และในตรรกะแล้วกลุ่มเหยื่อการเมืองควรอยู่ล่างสุดของเสาหลัก การจัดกลุ่มแบ่งชั้นนี้เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศคอมมิวนิสต์ที่บุคคลถูกแบ่งแยกเป็น ห้า ชนชั้นสีแดง หรือ ห้า ชนชั้นสีดำ ตามความมั่งคั่งและสถานะทางชนชั้นก่อนการปฏิวัติ พรรคคอมมิวนิสต์จีนกำจัดและกดขี่เจ้าของที่ดินและนายทุน เหตุจากพวกเขาอยู่ในชนชั้นที่ผิด โจมตีกลุ่มปัญญาชนว่าเป็นของเหม็นเก่าทั้งเก้า และโห่ร้องว่าคนจนฉลาดที่สุด ขุนนางเป็นพวกโง่ที่สุด ด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนรวมทั้งสาเหตุจากทั้งสังคมและส่วนตัว คนบางกลุ่มอยู่ในตำแหน่งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจสังคมที่ต่ำกว่านั้นไม่สามารถอธิบายแบบง่ายๆได้ว่าเป็นการกดขี่ แต่ความถูกต้องทางการเมืองทำให้เกิดเขตแดนจำลองขึ้นในใจคน มันทำให้เกิดความสุดขั้ว คุณเห็นด้วยกับเราหรือต่อต้านเราในหลักศีลธรรมนี้ โดยที่การยึดถือความถูกต้องทางการเมืองถือเป็นศีลธรรม ส่วนผู้ไม่เห็นด้วยจะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเหยียดผิว พวกกีดกันทางเพศ พวกเกลียดการรักร่วมเพศ และพวกต่อต้านอิสลามเป็นต้น มหาวิทยาลัยซึ่งควรส่งเสริมวัฒนธรรมการแสดงออกแบบเสรี กลายเป็นคุกที่คุมขังจิตใจ โลกถูกปิดปากและไม่อาจต่อสู้อย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม ในนามของความถูกต้องทางการเมือง บางองค์กรพยายามผลักดันศาสนาดั้งเดิมออกจากปริมณฑลสาธารณะ นอกจากนี้ บางประเทศได้ขยายคำจำกัดความของคำพูดแสดงความเกลียดชัง โดยนำมาขยายคำนิยามให้สิ่งนี้ในกฎหมาย แล้วใช้กฎหมายควบคุมโรงเรียน สื่อ และบริษัทด้านอินเทอร์เน็ตให้ปฏิบัติตาม นี่เป็นการก้าวย่างสู่ความเข้มงวดชนิดเดียวกับกฎหมายการพูดที่พบในรัฐบาลคอมมิวนิสต์ หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สหรัฐแตกแยกกันมากขึ้น การเดินขบวนประท้วงปะทุขึ้นในเมืองใหญ่ๆ และการละเมิดเสรีภาพในการพูดเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่า เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การปรากฏตัวของนักเขียนเชิงอนุรักษ์นิยม เบน ชาปิโร ซึ่งได้รับเชิญไปพูดที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ แต่หยุดชะงักไปเนื่องจากกลุ่มแอนติฟาขู่ว่าจะใช้ความรุนแรง ตำรวจเบิร์กลีย์เตรียมพร้อมและส่งเฮลิคอปเตอร์ตำรวจสามลำออกไปอย่างเร่งด่วน มาตรการรักษาความปลอดภัยที่ใช้คาดว่าสูญเสียไปกว่า หกแสน ดอลลาร์ นักข่าวถามนักศึกษาผู้ประท้วงรายหนึ่งว่าแล้วการแก้ไขกฎหมายครั้งแรกล่ะ ซึ่งนักศึกษาตอบว่ามันไม่ได้เป็นเอกสารสำคัญอีกต่อไป ที่แปลกก็คือเหตุการณ์สำคัญหนึ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด คือการต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการพูดที่เบิร์กลีย์ ทุกวันนี้ฝ่ายซ้ายใช้สิทธิ์ในการพูดเพื่อพยายามกีดกันผู้อื่นจากช่องทางตามกฎหมายเพื่อส่งเสียงให้พวกเขาเอง เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาล เมอร์เล่ นักวิทยาศาสตร์สังคมชาวอเมริกัน ได้รับเชิญไปพูดที่มหาวิทยาลัยมิดเดิลเบอรีในรัฐเวอร์มอนต์ ขณะอยู่ที่นั่น เขาถูกทำร้ายร่างกายและศาสตราจารย์ที่ทำงานร่วมด้วยของมหาวิทยาลัยได้รับบาดเจ็บ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาสตราจารย์เอมมี่ แว็ก แห่งโรงเรียนกฎหมายมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ถูกปลดจากหน้าที่การสอนในบางวิชาหลังจากตีพิมพ์บทความเรื่อง Politically Incorrect องค์กรอื่นๆ ซึ่งดำเนินการภายใต้ธงการต่อต้านวาจาที่สร้างความเกลียดชัง ระบุว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมเป็นกลุ่มความเกลียดชัง นอกจากนี้ยังมีกรณีนักวิชาการและนักเขียนเชิงอนุรักษ์นิยม ถูกคุกคามในการพูดหรือเข้าร่วมงานต่างๆ การล่วงล้ำเสรีภาพในการพูดโดยฝ่ายซ้าย ไม่ได้เป็นลักษณะอภิปรายตามปกติระหว่างผู้ที่คิดเห็นต่างกัน แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับปีศาจคอมมิวนิสต์ ที่ใช้คนผู้มีเจตนาร้ายปลุกปั่นให้พวกเขาปิดบังความจริง แล้วปราบปรามเสียงที่ถูกต้อง หรืออย่างน้อยคือเสียงปกติ โดยพื้นฐานแล้วความถูกต้องทางการเมืองเป็นเรื่องของการแทนที่ บรรทัดฐานทางการเมืองและศีลธรรมที่ผิดเพี้ยนกับความคิดถูกต้อง มันเป็นปีศาจกำกับความคิด การแพร่ขยายของลัทธิสังคมนิยมในยุโรป สังคมนิยมสากลเติบโตขึ้นจากองค์กรสากลที่สอง จัดตั้งขึ้นโดยเองเกลส์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ตอนที่องค์กรสากลที่สองก่อตั้งขึ้น ยังคงมีกว่าร้อยพรรคการเมืองทั่วโลกที่ก่อตั้งขึ้นจากพื้นฐานลัทธิมาร์กซ์ ในจำนวนนี้มี หกสิบหก พรรคเป็นฝ่ายรัฐบาลที่ยึดถือสังคมนิยม ปกครองประเทศของตน ชื่อ Socialist International หรือสังคมนิยมสากล เกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง และภายในองค์กรประกอบด้วยสมาชิกพรรคประชาธิปไตยสังคมนิยมจากทั่วโลก มีพรรคสังคมนิยมที่สืบเชื้อสายมาจากองค์กรสากลที่สองอยู่ทั่วทุกหนแห่งในยุโรป โดยหลายๆพรรคได้เป็นพรรครัฐบาลด้วยซ้ำ พวกสังคมนิยมในยุคแรกๆ มีทั้งเลนิน ซึ่งสนับสนุนการปฏิวัติแบบใช้ความรุนแรง และมีคนอย่างคาร์ล โยฮันคาวสกี้ และเอดูอาร์ด เบิร์นสไตน์ ซึ่งส่งเสริมการปฏิรูปหัวก้าวหน้า ภายในสังคมนิยมสากล ประชาธิปไตยแบบสังคมนิยม และสังคมนิยมแบบประชาธิปไตยนั้นแทบจะเหมือนกันทุกประการ ทั้งคู่ส่งเสริมแนวคิดที่ว่าสังคมนิยมเป็นระบบใหม่ที่จะมาแทนระบบทุนนิยม ปัจจุบันสังคมนิยมสากลประกอบด้วยสมาชิกและองค์กรที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่ง มันเป็นองค์กรการเมืองระหว่างประเทศซึ่งใหญ่ที่สุดในโลก พรรคสังคมนิยมยุโรปซึ่งมีบทบาทในรัฐสภายุโรปก็เป็นพันธมิตรของสังคมนิยมสากลด้วย สมาชิกของมันคือพรรคสังคมประชาธิปไตยในประเทศต่างๆของสหภาพยุโรปและประเทศรอบข้าง มันก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และสมาชิกส่วนใหญ่อยู่ในองค์กรชั้นนำของยุโรป ทั้งสภายุโรป คณะกรรมาธิการยุโรป และคณะมนตรียุโรป ณ ตอนนี้พรรคสังคมนิยมยุโรปมีสมาชิกทั้งหมด สามสิบสอง พรรคจาก ยี่สิบห้า ประเทศในสหภาพยุโรปและนอร์เวย์ ตลอดจนสมาชิกสมทบ แปด พรรค และ ห้า พรรคสังเกตการณ์ รวมทั้งหมด สี่สิบห้า พรรคการเมือง มันร่วมในกิจกรรมมากมายไร้ขอบเขต วัตถุประสงค์หลักที่พรรคสังคมนิยมยุโรปอ้างคือเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กลุ่มสังคมนิยมและขบวนการสังคมนิยมประชาธิปไตยในสหภาพยุโรปและทั่วทวีปยุโรป และเพื่อพัฒนาความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างพรรคสมาชิกกลุ่มต่างๆในรัฐสภาและอื่นๆ โดยพื้นฐานแล้วมันทำงานเพื่อส่งเสริมให้เกิดสังคมนิยมอย่างจริงจัง พรรคสังคมประชาธิปไตยแห่งสวีเดนซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของสวีเดนกล่าวอย่างเปิดเผยว่าพรรคใช้ทฤษฎีของลัทธิมาร์กซ์เป็นแนวทางในช่วงหลายทศวรรษภายใต้การปกครองของมัน มันส่งเสริมอุดมการณ์แบบสังคมนิยมเรื่องความเท่าเทียมและสวัสดิการ ภาพถ่ายมาร์กซ์และเองเกิลส์ยังคงแขวนอยู่ในห้องโถงพรรคจนถึงทุกวันนี้ หลักการที่เป็นแนวทางของพรรคแรงงานแห่งสหราชอาณาจักรก็มีพื้นฐานจากลัทธิสังคมนิยมเฟเบียนดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ลัทธิสังคมนิยมเฟเบียนเป็นเพียงอีกรูปแบบหนึ่งของลัทธิมาร์กซ์แต่เป็นรูปแบบที่เน้นใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไป เพื่อส่งผลเปลี่ยนผ่านจากลัทธิสังคมนิยมไปเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ มันยังสนับสนุนภาษีอัตราสูง ให้สวัสดิการสูง และแนวคิดสังคมนิยมอื่นๆ พรรคแรงงานได้เป็นพรรครัฐบาลของอังกฤษหลายสมัยในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา และสนับสนุนแนวคิดสังคมนิยมเฟเบียนมาตลอด พรรคคอมมิวนิสต์อังกฤษยังกระตือรือร้นอย่างมากในการพยายามใช้อำนาจชักจูงการเมืองของอังกฤษ แม้กระทั่งผลิตหนังสือพิมพ์ The Morning Star เป็นของตัวเอง พรรคนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และช่วงที่มันรุ่งเรืองถึงขีดสุด มีสมาชิกพรรคได้รับเลือกเข้าสู่สภาสามัญหรือ House of Commons ในช่วงเริ่มต้นของการเลือกตั้งในอังกฤษครั้งหลังๆมานี้ พรรคคอมมิวนิสต์อังกฤษประกาศในทันทีว่าพรรคมีจุดมุ่งหมายสนับสนุนนักการเมืองฝ่ายซ้ายแถวหน้าของพรรคแรงงาน สมาชิกคนสำคัญของพรรคแรงงานคนหนึ่งใช้เวลา สี่สิบ ปี เพื่อขยับฐานะของสังคมนิยมและแปลงให้เป็นสมบัติของชาติ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาได้เป็นหัวหน้าพรรคแรงงานด้วยคะแนนนำอย่างท่วมท้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนักข่าวของ บี บี ซี ถามเขาเกี่ยวกับมุมมองที่มีต่อมาร์กซ์ เขายกย่องมาร์กซ์ว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นบุคคลที่น่าหลงใหล ผู้สังเกตเห็นสิ่งดีๆ และเป็นบุคคลที่เราจะเรียนรู้ได้อย่างมากมาย พรรคสังคมนิยมเป็นพรรคการเมืองซ้ายกลางที่ใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศส และเป็นสมาชิกของสังคมนิยมสากล และพรรคสังคมนิยมยุโรป ผู้ได้รับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคนี้ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำประเทศเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันโตนิโอ แกมซี คอมมิวนิสต์มือเก่า ผู้มากประสบการณ์ชาวอิตาลี ไม่เพียงก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งอิตาลีขึ้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ แต่ยังดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคด้วย จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พรรคคอมมิวนิสต์แห่งอิตาลีนั้นกระฉับกระเฉงมาก เป็นระยะเวลานานคงไว้ซึ่งสถานะพรรคการเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พรรคเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายซ้าย ด้านเยอรมนีก็ไม่ยกเว้น ที่นั่นเป็นบ้านเกิดของมาร์กซ์กับเองเงล และเป็นที่ตั้งของโรงเรียนแฟรงก์เฟิร์ตจอมชักจูง อีกหนึ่งเครื่องหมายแห่งลัทธิมาร์กซ์ ประเทศอื่นๆในยุโรป เช่น สเปน และโปรตุเกส ก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ที่ยังมีบทบาททรงอิทธิพลอย่างชัดเจน ทุกส่วนของยุโรปไม่ใช่แค่เพียงประเทศแถบยุโรปตะวันออกเท่านั้นที่ถูกครอบงำโดยลัทธิคอมมิวนิสต์ ในประเทศที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แถบยุโรปเหนือ ยุโรปใต้ และยุโรปตะวันตก ล้วนมีการส่งเสริมและสนับสนุนอุดมการณ์ หรือนโยบายแบบคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนา การกล่าวว่ายุโรปอยู่ในมือของศัตรูนั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริง สิบ ทำไมเราจึงหลงกลอุบายของปีศาจ พอล ฮอลแลนเดอร์ นักสังคมวิทยาชาวอเมริกัน เขียนไว้ในหนังสือ Political Pilgrim ของเขา บอกเล่าเรื่องราวของปัญญาชนรุ่นเยาว์หลายคนที่หลงใหลลัทธิคอมมิวนิสต์ พวกเขาเดินทางไปสหภาพโซเวียต ไปประเทศจีนที่นับถือลัทธิเหมา และไปคิวบาซึ่งเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ขณะที่การทารุณกรรมอันน่าสยดสยองกำลังเกิดขึ้น มันไม่ได้นำออกมาแสดงให้ผู้แสวงบุญทางการเมืองรุ่นเยาว์เหล่านี้ได้เห็น และเมื่อพวกเขากลับมายังประเทศของตน ต่างเขียนหนังสือยกย่องนโยบายสังคมนิยมอย่างกระตือรือร้น คตินิยมคอมมิวนิสต์เป็นคตินิยมของปีศาจ และเมื่อวันเวลาผ่านไป ผู้คนต่างมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าทุกหนแห่งที่ลัทธิคอมมิวนิสต์ไปถึง มันไปพร้อมกับความรุนแรง การโกหก สงคราม ความอดอยาก และเผด็จการ คำถามคือ เหตุใดยังมีผู้คนมากมายที่เต็มใจคอยช่วยปีศาจแพร่ขยายคำโกหก แม้กระทั่งกลายเป็นเครื่องมือในโอวาทของมัน ยกตัวอย่างสหรัฐที่คนในยุคสมัยต่างกัน ก็สนใจลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วยเหตุผลที่ไม่เหมือนกัน สมาชิกแรกเริ่มของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งสหรัฐอเมริกา เป็นกลุ่มของผู้อพยพ สถานะทางเศรษฐกิจของพวกเขาอยู่ในระดับต่ำ และเป็นการยากสำหรับพวกเขาที่จะกลมกลืนเข้ากับสังคมได้ ดังนั้นที่พวกเขาเข้าร่วมพรรคส่วนใหญ่เป็นเพราะอิทธิพลจากแผ่นดินเกิดของพวกเขา ส่วนใหญ่เป็นรัสเซียและประเทศแถบยุโรปตะวันออก หลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ อิทธิพลของลัทธิมาร์กซ์ในตะวันตกเพิ่มขึ้นอย่างมาก ชนชั้นปัญญาชนเกือบทั้งหมดเริ่มหันเหไปฝ่ายซ้าย ปัญญาชนหลายคนเดินทางไปสหภาพโซเวียต และเมื่อกลับไปบ้านตัวเองก็นำไปพูดและเขียนเป็นหนังสือส่งเสริมคตินิยมคอมมิวนิสต์ ผู้เกี่ยวข้องเหล่านั้นรวมถึงผู้มีอำนาจชักจูงหลายคนที่เป็นนักคิด นักเขียน ศิลปิน และนักข่าว คนรุ่นเบบี้บูมเมอร์เกิดยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เข้ามหาวิทยาลัยในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เติบโตขึ้นมาในความมั่งคั่งหลังสงคราม แต่พวกเขาถูกชักนำผิดๆ แปดเปื้อนด้วยคตินิยมคอมมิวนิสต์ ถูกชักนำวัฒนธรรมแปลกแยกอื่นๆ มาใช้ อาทิเช่น รูปแบบของการประท้วงต่อต้านสงคราม คตินิยมสิทธิสตรี และอื่นๆ นักศึกษารุ่นถัดๆมาถูกสอนด้วยตำราหนังสือที่เนื้อหาเป็นของทางฝ่ายซ้าย เนื่องจากครูของพวกเขาต่างก็เป็นกลุ่มหัวรุนแรงผู้มีตำแหน่ง นั้นทำให้ลัทธิคอมมิวนิสต์เดินขบวนทางไกลระหว่างสถาบันต่างๆได้สำเร็จในที่สุด เป็นการเริ่มต้นวงจรซึ่งเจตนาให้มีครั้งต่อไปและเกิดขึ้นได้เองตลอดไป หนังสือที่เขียนขึ้นเพื่อเปิดเผยลัทธิคอมมิวนิสต์ชื่อ Master of Deceit ของ เจ เอ็ดการ์ ฮูเวอร์ ผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ ที่ดำรงตำแหน่งมานาน สามสิบเจ็ด ปี ได้เขียนจำแนกนักเคลื่อนไหวคอมมิวนิสต์ออกเป็น ห้า กลุ่มได้แก่ สมาชิกพรรคแบบเปิดเผย สมาชิกพรรคใต้ดิน ผู้สนับสนุนพรรค นักฉวยโอกาส ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง และผู้ที่ตกเป็นเครื่องมือ อันที่จริงมีน้อยมากที่จะเป็นพวกชั่วร้ายสุดขีด หรือนักเคลื่อนไหวคอมมิวนิสต์หัวดื้อสุดขั้ว ที่พบได้มากกว่า คือกรณีที่สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ส่วนใหญ่มักตกหลุมพรางเข้ามา จอห์น ซิลาร์ด รีด นักข่าวชาวอเมริกัน และเอ็ดการ์ สโนว์ มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมคตินิยมคอมมิวนิสต์ทั่วโลก ด้วยหนังสือ สิบ วันเขย่าโลก Ten Days That Shook the World ของ รีด และหนังสือดาวแดงเหนือแผ่นดินจีน Red Star Over China ของสโนว์ รีดเป็นหนึ่งในอเมริกันสามคนที่ถูกฝังอยู่ในสุสานกำแพงเครมลิน นั่นหมายความว่าตัวเขาเองเป็นนักเคลื่อนไหวคอมมิวนิสต์ การอธิบายของเขาเรื่องการปฏิวัติเดือนตุลาคม จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อรายงานเหตุการณ์จริง แต่เป็นโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองที่สร้างขึ้นอย่างรัดกุม สโนว์เป็นผู้สนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บทสัมภาษณ์ที่เขาจัดทำมาสัมภาษณ์สมาชิก ซี ซี พี ประกอบด้วยคำถามต่างๆ หลายสิบประเด็น ทางด้านการทูต การป้องกันศัตรูบุกรุก ทัศนะต่อสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกัน การลงทุนจากต่างประเทศ ทัศนะต่อนาซี นักสังคมชาตินิยม และอื่นๆ ต่อมาเหมาเจ๋อตงพบกับสโนว์ที่บ้านอุโมงค์ใต้ดินแห่งหนึ่งในซานเป่ย ตอนเหนือของมณฑลซานซี เพื่อตอบคำถามที่จะสร้างความประทับใจอย่างมากต่อ ซี ซี พี สโนว์ในวัยหนุ่มและไร้เดียงสา ถูกใช้เป็นเครื่องมือของ ซี ซี พี จอมทรยศ เผยแพร่คำโกหกที่มันประดิษฐ์ขึ้นอย่างรัดกุมออกไปทั่วโลก ยูริ เบสเมนอฟ อดีตสายลับ เค จี บี เล่าถึงประสบการณ์การต้อนรับเพื่อนต่างชาติ ตอนที่เขาทำงานเป็นสายลับ ตารางงานของพวกเขาบางส่วนถูกจัดเตรียมโดยหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของสหพันธรัฐรัสเซีย การไปเยี่ยมชมโบสถ์ โรงเรียน โรงพยาบาล โรงเรียนอนุบาล โรงงาน และอีกหลายที่ได้ถูกตระเตรียมไว้ล่วงหน้า กลุ่มผู้พัวพันเหล่านั้นเป็นคอมมิวนิสต์หรือไม่ก็เป็นผู้น่าเชื่อถือทางการเมืองและผ่านการฝึกอบรมเพื่อมั่นใจว่าพวกเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน เขายกตัวอย่างตอนที่นิตยสารลุกนิตยสารรายใหญ่ของอเมริกาในทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ส่งนักข่าวไปยังสหภาพโซเวียตและจบลงด้วยการตีพิมพ์เอกสารที่จัดเตรียมโดยกองกำลังความมั่นคงของโซเวียตมีทั้งภาพถ่ายและสำเนาสิ่งพิมพ์ด้วยเหตุนี้โฆษณาชวนเชื่อของโซเวียตจึงออกสู่สาธารณะภายใต้ชื่อนิตยสารของสหรัฐทำให้ชาวอเมริกันเข้าใจผิดเบชเมนอฟกล่าวว่านักข่าวนักแสดงและนักกีฬาดาวเด่นหลายคนอาจมีข้อแก้ตัวที่ไม่รู้เรื่องจริงตอนไปเยือนสหภาพโซเวียตแต่ทว่าพฤติกรรมของนักการเมืองตะวันตกหลายคนนั้นไม่อาจให้อภัยได้พวกเขาชักใยคำโกหกและแสวงหาความร่วมมือกับคอมมิวนิสต์โซเวียตเพื่อชื่อเสียงและผลประโยชน์ตัวเองเขาเรียกคนเหล่านี้ว่าศีลธรรมเสื่อมทรามในหนังสือ You Can Still Trust the Communist to be Communist นายแพทย์เฟรชวาร์ตได้วิเคราะห์ว่าเหตุใดชายหนุ่มบางคนที่มาจากครอบครัวมั่งคั่งจึงหลงใหลลัทธิคอมมิวนิสต์เขาระบุไว้สี่เหตุผล ประการแรกคือเลิกหลงเสน่ห์ในระบบทุนนิยม สอง คือความเชื่อในปรัชญาชีวิตแบบวัตถุนิยม สาม คือความหยิ่งยโสในภูมิปัญญา สี่ คือความไม่สมหวังในศาสนา ความหยิ่งยโสในภูมิปัญญากล่าวถึงประสบการณ์ของคนหนุ่มสาวช่วงอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีที่ง่ายต่อการเป็นเหยื่อโฆษณาชวนเชื่อของคอมมิวนิสต์ เนื่องจากพวกเขาเข้าใจเรื่องราวประวัติศาสตร์เพียงบางส่วน พวกเขาไม่พอใจการต่อต้านเผด็จการ และพวกเขาประสงค์จะต่อต้านจารีตประเพณี ผู้มีอำนาจรัฐ และวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ที่พวกเขาเติบโตมา ความไม่สมหวังในศาสนา กล่าวถึงความจริงที่ว่าทุกคนมีแรงจูงใจทางศาสนาชนิดหนึ่งอยู่ภายในตัว ที่ผลักดันพวกเขาให้ดีกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม ลัทธิอเทวนิยม และทฤษฎีวิวัฒนาการที่ปลูกฝังผ่านการเรียนการสอนทำให้พวกเขาไม่สามารถได้รับความพึงพอใจจากศาสนาดั้งเดิม จินตนาการของระบอบคอมมิวนิสต์ที่ว่าปลดแอกมนุษยชาติได้ใช้ประโยชน์จากความต้องการของมนุษย์ที่ซ่อนเร้นอยู่และใช้มันมาแทนศาสนา ปัญญาชนมักถูกอุดมการณ์สุดโต่งหลอก ปรากฏการณ์ดังกล่าวชักนำความสนใจของนักวิชาการ ในหนังสือ The Opium of the Intellectual ของนักปรัชญาและนักสังคมวิทยาชาวฝรั่งเศส เลมอน แอรอน ชี้ให้เห็นว่าในมุมหนึ่ง ปัญญาชนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อระบบการเมืองแบบดั้งเดิม ในขณะที่อีกมุมหนึ่งกลับยอมจำนน หรือแม้กระทั่งหลับหูหลับตาต่อเผด็จการและการเข่นฆ่าที่เกิดขึ้นในรัฐบาลคอมมิวนิสต์ เขาเห็นปัญญาชนฝ่ายซ้ายที่เปลี่ยนอุดมการณ์ของตนไปเป็นศาสนาทางโลกว่าเป็นพวกปากว่าตาขยิบทำตามอำเภอใจและบ้าคลั่ง ในหนังสือ Intellectual From Marx and Tolstoy to Sartre and Chomsky ของ พอล จอห์นสัน นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษได้วิเคราะห์ชีวิต และมุมมองการเมืองแบบรุนแรงของรูโซกับปัญญาชนโหลหนึ่งที่อยู่ข้างเดียวกับเขา เขาพบว่าพวกเขามีจุดอ่อนที่ร้ายแรงร่วมกัน คือความเย่อหยิ่งและเห็นแก่ตัว ชื่อหนังสือ Intellectual and Society ของโทมัส โซเวล นักวิชาการชาวอเมริกันยังแสดงให้เห็นถึงความเย่อหยิ่งที่ผิดธรรมดาของปัญญาชนเหล่านี้ นับแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ลัทธิคอมมิวนิสต์แทรกซึมในระบบการศึกษาของอเมริกาอย่างมาก ที่แย่กว่านั้นคือ คนหนุ่มสาวหลายคน ถูกกระหน่ำจากสื่อฝ่ายซ้าย และได้รับการศึกษาอย่างย่อๆ หมกมุ่นอยู่กับโทรทัศน์ เกมคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดีย พวกเขากลายเป็นเกล็ดหิมะ หรือคนหนุ่มสาวในยุคคริสตทศวรรษที่ สองพันสิบ ที่ถูกมองว่ามีความยืดหยุ่นน้อยกว่า และมีแนวโน้มที่จะกระทำความผิดมากกว่าคนรุ่นก่อนๆ ผู้ด้อยความรู้ ทัศนะต่อโลก การรู้จักรับผิดชอบ การรู้จักประวัติศาสตร์ และความสามารถในการรับมือกับสิ่งท้าทาย ความเป็นคอมมิวนิสต์ หรือเจตคติที่มาจากคอมมิวนิสต์ปลูกฝังอยู่ในตัวพวกเขา ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ พวกเขารับช่วงความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมา และนับแต่นั้นพวกเขาก็ใช้กรอบความคิดอันบิดเบี้ยว ประเมินเรื่องราวใหม่ๆ ที่พวกเขาเห็นและได้ยิน นั่นก็คือคำโกหกของคอมมิวนิสต์ก่อฟิล์มหุ้มอยู่รอบตัวพวกเขา ทำให้พวกเขาไม่อาจมองเห็นความจริงได้ชัดเจน เพื่อหลอกลวงผู้คน ปีศาจขยายการใช้ประโยชน์ในจุดอ่อนของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความโง่เขลา ความไม่รู้ ความเห็นแก่ตัว ความโลภ และไร้เดียงสา ในขณะเดียวกัน อุดมคตินิยม และจินตนาการในอุดมคติถึงชีวิตที่สวยงาม ก็ยังถูกเอาเปรียบด้วย นี่เป็นสิ่งน่าเศร้าที่สุด ลัทธิคอมมิวนิสต์คืออุดมการณ์ปีศาจที่ไม่เข้าพวกกับวัฒนธรรมดั้งเดิมใดๆของสังคมมนุษย์ เนื่องจากมันขัดกับธรรมชาติของมนุษย์ มันจึงไม่อาจพัฒนาขึ้นได้โดยมนุษย์ แต่ต้องถูกบังคับและปลูกฝังจากภายนอก ภายใต้อิทธิพลของลัทธิอเทวนิยมและวัตถุนิยม นักวิชาการและการเรียนในยุคเดียวกันนั้น ละทิ้งซึ่งความเชื่อในเทพ ความเชื่ออย่างมืดบอดในวิทยาศาสตร์ และการบูชาสิ่งที่คนเรียกกันว่าเหตุผล ทำให้ผู้คนกลายเป็นทาสของอุดมการณ์ปีศาจนี้ได้